บัตรทอง 30 บาท รักษาทุกที่ สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทองคืออะไร รักษาโรคครอบคลุมอะไรบ้าง ลงทะเบียนรับบัตรทำแบบนี้ สำหรับการที่คุณจะลงทะเบียนรับบัตรทองนะครับ สามารถทำตามในคลิปนี้ได้หมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไป ลงทะเบียนกันนะครับ เราจะพูดกันถึงบัตรทองคืออะไร รักษาโรคครอบคลุมอะไรบ้างนะครับ เป็นสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนคนไทยคุณเนี่ยสามารถได้ มีใครได้บ้าง คุณจะได้หรือเปล่า คนในครอบครัวของคุณจะได้ไหม ชัดเจนทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปครับ อยากจะฟังทุกท่านครับ คุณเป็นคนที่ดูเพื่อสิทธิ์บัตรทองของตัวคุณเองครับ หรือว่าคุณเป็นดูเพื่อสิทธิ์บัตรทองของคนในครอบครัว หรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนหรืออะไรพวกนี้พิมพ์บอกกันมาหน่อยครับ ดูเผื่อใคร ดูเพื่อตัวเอง ดูเพื่อครอบครัว ดูเพื่อญาติพี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ดูเพื่อเพื่อน อยากจะฟังทุกท่านครับว่ามี กี่กลุ่มคนนะครับที่ดูในกลุ่มใครบ้าง ผมจะได้ให้คำตอบที่ตรงจุดกับคุณ จะได้ช่วยกันนะครับ ให้คุณเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์ ได้สิทธิบัตรทอง 30 บาท รักษาทุกที่กันทุกท่านครับ โอเค มาเริ่มกัน เริ่มต้นครับ ก็คือสิทธิบัตรทองเนี่ยคืออะไร คือสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ หรือบัตรทองเนี่ยเรียกว่าสิทธิ์ 30 บาท จริงๆ โครงการแรกครับที่ชื่อก็คือสิทธิ์ 30 บาท รักษาทุกโรคใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเป็น 30 บาท รักษาทุกที่ เป็นการอัปเกรดโครงการให้ มีความเข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันนะครับมากขึ้น นะ สามารถใช้สิทธิ์ตามต่างๆนะครับ เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายที่รัฐบาลจัดให้กับคนไทยทุกคนตั้งแต่แรกเกิดครับ และตลอดช่วงชีวิต ไม่ได้สิทธิ์เพื่อการสงเคราะห์เฉพาะกลุ่มนะครับ ก็คือเป็นสิทธิที่ ได้สำหรับทุกคนเพียงเกิดเป็นประชาชนคนไทย มีสัญชาติประชาชนเนี่ยเป็นประชาชนของคนไทยเท่านั้นก็ถือว่าได้ตรงนี้แล้วนะครับ สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ฟรีครับ ยกเว้นผู้มีสิทธิ์รักษาอื่นๆนะ จะต้องดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ยกเว้นผู้มีสิทธิ์รักษาอื่น เช่นสิทธิประกันสังคม สิทธิข้าราชการ หากคุณมีสิทธิประกันสังคมอยู่แล้ว หากคุณมีสิทธิข้าราชการอยู่แล้ว คุณไม่สามารถที่จะเข้าร่วม รับ สิทธิประโยชน์ของเงินในโครงการนี้ได้นะครับ เป็นจริงๆมันไม่ใช่เป็นเงินซะทีเดียว คือเป็นสิทธิประกันสุขภาพ ไม่ได้ได้เป็นเงินครับ แต่ได้เป็นประกันสุขภาพนะครับ มันก็เหมือนได้เงินน่ะ เพราะว่าคุณไม่ต้องจ่ายเงินไง คือ 30 บาท อาจจะจ่ายแต่จ่ายน้อย บางอันไม่ครอบคลุมก็จ่ายน้อยนะครับ มันก็เหมือนคุณได้เงิน ดังนั้นเนี่ยก็จะพูดว่าได้เงินมันก็ แต่ว่ามันไม่ได้เงินโดยตรงไง เราจะพูดว่าได้เงินก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะครับ มันเป็นได้สิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาล ก็เป็นการประหยัด สมมุติว่าคุณต้องไปรักษาพยาบาล 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาท 10,000 บาท 20,000 30,000 การที่คุณได้ใช้สิทธิ์บัตรทองตรงนี้ มูลค่าของสิทธิ์ในการรักษานั้นๆสมมติ 1,000 ก็เหมือนคุณได้เงิน 1,000 เพราะคุณไม่ต้องเอาเงินที่คุณหามาได้ 1,000 ไปจ่าย หรือมูลค่า 10,000 คุณก็ไม่ต้องหาไปจ่าย 10,000 20,000 หรืออะไรเงี้ย คุณก็ไม่ต้องหา มูลค่าเงินของคุณ 20,000 ไปจ่ายเงินเก็บของคุณหรืออะไรพวกนี้ไปจ่ายก็ใช้สิทธิ์บัตรทองตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเราเข้าใจกันนะสิทธิ์บัตรทองคืออะไรนะครับคือแบบที่ผมได้เล่ากับทุกท่านให้ทราบกันตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับมีต่อครับบัตรทองคืออะไรและครอบคลุมอะไรบ้างนะครับบัตรทองเนี่ยก็พูดง่ายๆก็คือเป็นระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์แก่คนไทยในราคาประหยัด และครอบคลุมโดยสามารถแบ่งออกได้ ดังนี้นะครับ สิ่งที่ครอบคลุมจะมีอะไรบ้าง บริการปฐมภูมินะครับผม ปฐมภูมิเนี่ยก็คือเป็นการเบื้องต้น คือการตรวจวินิจฉัยโรคทั่วไปครับนะหรืออาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเช่นไอจามคัดจมูกไข้ขึ้นสูงปวดหัว ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้บริการได้นะครับ บริการเรื้อรังก็คือการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังครับคือเป็นระยะยาว โรคเรื้อรังหมายถึงว่าเป็นแบบต้องรักษาต่อเนื่องทุกๆปีต้องมีการกินยาอยู่เป็นประจำเช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวานแบบเนี้ยพวกนี้มันเป็นต้องมียาที่ต้องมีทานเป็นประจำต้องนัดหมอทุกๆเดือนทุกๆปีหรืออะไรแบบนี้นะครับหรือบางทีพอหยุดนัดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องนะครับ บริการทันตกรรมนะครับก็คือทางฟัน ถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนเนี่ยเห็นไหม ถึงขึ้นอยู่กับสถานพยาบาลนะครับว่าจะเข้าร่วมหรือเปล่า นะนี่ก็คือบริการทันตกรรมนะครับ ต่อไปบริการฉุกเฉินมีด้วยการรักษาเบื้องต้นกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับก็มีเหมือนกัน แล้วก็การส่งเสริมสุขภาพครับตรวจคัดกรองโรคให้คำปรึกษาการฉีดวัคซีน ผู้เข้ารับบริการเนี่ยจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนมาทุกครั้งนะครับ สำคัญนะจะเข้ารับบริการต้องนำบัตรประชาชนมาด้วยทุกครั้ง เพื่อเป็นการตรวจสอบสิทธิ์และยืนยันตัวตนของท่านกรณีเด็กที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ก็ให้นำกรุณานำบัตรสูติบัตรนะครับหรือทะเบียนบ้านของเด็ก พร้อมบัตรประชาชนของผู้ปกครองมาด้วยทุกครั้ง นะครับโอเค กลุ่มบุคคลที่มีสิทธิ์ในการใช้บริการเนี่ยผู้มีสิทธิ์ในการใช้บริการสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตรทองมีดังนี้ครับ บุคคลที่มีสัญชาติไทยทุกคนที่ลงทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะ นี่คืออันแรกเลยบุคคลที่สัญชาติไทยลงทะเบียนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต่อมาก็คือเด็กแรกเกิดที่ไม่มีประกันสุขภาพที่พ่อแม่เลือกไว้ให้นะครับ ก็รับก็ประกันตัวนี้ได้ไปเลย ต่อไปก็บุตรของข้าราชการคนที่4ขึ้นไปเพราะสิทธิ์ของข้าราชการจะคุ้มครองบุตรเพียง3คนนะครับ ต่อไปก็ข้าราชการที่เกษียณอายุหรือออกจากข้าราชการโดยไม่มีบำนาญก็สามารถได้ตรงนี้ แล้วก็ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระและไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะครับ ก็จะได้ตรงนี้ สำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระนะไม่มีประกันตนคือ ไม่ได้ประกัน บางคนเนี่ยก็จะมีประกันสุขภาพอย่างอื่นอยู่นะครับถ้าไม่มีประกันสุขภาพเหล่านั้นเนี่ยก็จะได้ประกันตรงนี้ ซึ่งตามที่ได้บอกกันแต่ต้นครับว่า สำหรับตรงนี้เนี่ยเขาคือ หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์แก่คนไทยในราคาประหยัดครอบคลุมนะครับก็สิ่งที่ผมได้บอก เป็นสิทธิตามกฎหมายที่รัฐบาลจัดให้ทุกคนนะครับตั้งแต่แรกเกิดนะเนี่ยตรงนี้เอาคำนี้นะเป็นสิทธิตามกฎหมายที่รัฐบาลจัดให้คนไทยทุกคนตั้งแต่แรกเกิดและตลอดช่วงชีวิต นะครับโอเคก็ต่อไปครับ ก็คือ บริการพื้นฐานที่มีความจำเป็นต่อสุขภาพและดำรงชีวิตครับบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคการตรวจวินิจฉัยโรคการตรวจและรับฝากครรภ์ ก็ได้นะรับฝากครรภ์ก็ได้การบำบัดและการบริหารทางการแพทย์โอ้เยอะมากนะครับยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์ การทำคลอด ครับ การกินอยู่ในหน่วยบริการ การบริบาลทารกแรกเกิด บริการรถพยาบาลหรือ บริการพาหนะรับส่ง ผู้ป่วยนะครับบริการพาหนะรับส่งผู้ทุพพลภาพ การฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจ แล้วก็บริการสาธารณสุขด้านการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ แล้วก็บริการสาธารณสุขอื่นๆที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิต ที่คกก.คณะกรรมการนะครับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำหนดนะครับ โอเคนะเนี่ยทำได้หลายอย่างเลย บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคตรวจวินิจฉัยโรคตรวจรับฝากครรภ์บำบัดบริการทางการแพทย์ยาเวชภัณฑ์นะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์การทำคลอดกินอยู่ในหน่วยบริการบริบาลทารกแรกเกิดนะครับบริการรถพยาบาลหรือบริการ พาหนะรับส่งผู้ป่วยนะครับบริการพาหนะรับส่งผู้สภาพ ฟื้นฟูสภาพจิตใจร่างกายนะครับ ร่างกายและจิตใจโอเคตามนี้ นี่บริการที่ไม่อยู่ในประเภทขอบเขตการบริการสาธารณสุขครับคือการกระทำใดๆที่เพื่อความสวยงามโดยไม่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ศัลยกรรมความงามอะไรแบบนี้นะ ถ้าเกิดทำเพื่อการแพทย์อย่างนี้ก็โอเคนะ การตรวจวินิจฉัยรักษาใดๆที่เกินความจำเป็นบ่งชี้ของทางการแพทย์นะครับ แล้วก็รักษาการรักษาที่อยู่ระหว่างการค้นคว้าทดลอง ก็ไม่ได้การปลูกถ่ายอวัยวะนอกเหนือจากการรายการที่กำหนดนะครับอันนี้ก็ไม่ได้การบริการทางการแพทย์อื่นๆครับตามที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพกำหนด ก็คือบางอันอาจจะไม่ได้นะครับ โอเค ก็การลงทะเบียนมาบัตรทองลงทะเบียนได้อย่างไรครับการลงทะเบียนบัตรทองหรือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตร30 บาทรักษาทุกที่นะครับรักษาทุกโรคเก่า สามารถทำได้หลายช่องทางครับได้แก่ทำที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือโรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับ โรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้านคุณได้เลยหรือจะเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขคุณไปบอกทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้เลยครับว่ามาทำบัตรทองนะ30 บาทหรือบัตรประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ทำที่คลินิกชุมชนคลินิกอบอุ่นชุมชนอบอุ่นนะครับศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ก็ได้ หรือทำผ่านแอปพลิเคชันนะครับสปสช.ก็ได้หรือ LINE Official ครับของสปสช.ก็ได้ นะครับเนี่ยคุณไปทำตามนี้ได้เลยนะ คือเวลาไปทำเนี่ยก็คือให้บอกกับทางเจ้าหน้าที่ให้เขาช่วยก็ได้นะครับไปที่โรงพยาบาลแล้วก็จัดการนะครับเขาก็จะมีวิธีการอย่างนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เก่งมากๆเลยนะครับเขาจะให้คำปรึกษาคุณ ถ้าทำผ่านแอปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกคุณครับให้คุณโหลดแอปไปหาประชาสัมพันธ์นะครับของ ที่นั้นๆที่คุณไปนะครับจะเป็นคลินิก โรงพยาบาลหรือที่ต่างๆเนี่ยให้คุณไปหาประชาสัมพันธ์ได้เจอแล้วถามเจ้าหน้าที่นะครับตรงนั้น นะมันจะได้ เขาจะได้ช่วยตรงจุดเพราะว่าคุณอาจจะมีเฉพาะเอกสารและสำคัญสุดคือให้คุณพกบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับในวันที่คุณจะไปลงทะเบียน บัตรประจำตัวประชาชนสำคัญมากๆนะเพราะว่า สิทธินี้อย่างที่บอกเป็นสิทธิ์ที่ให้สำหรับคนไทยทุกคนถ้าคุณเป็นคนไทยสัญชาติไทยคุณได้แน่นอน 100% แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนไทยสัญชาติไทยครับอันนี้ก็จะยังไม่ได้ต้องเอาโครงการอื่นนะ อันนี้ ชัดเจนแบบนี้นะครับ โอเคนะครับในส่วนต่อไปครับลงทะเบียนจบไปแล้วนะครับคุณลงทะเบียนตามที่ผมบอกขั้นตอนการลงทะเบียนเรามาดูกันขั้นตอนการลงทะเบียนครับ1ครับเตรียมเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเป็นสูติบัตรสำหรับเด็กต่ำกว่า15ปีนะครับ และสำเนาทะเบียนบ้านนะครับหากพักอาศัยไม่ตรงกับทะเบียนบ้านต้องมีเอกสารเพิ่มเติมเช่นหนังสือรับรองเจ้าบ้านหรือหนังสือรับรองผู้นำชุมชน 2ครับติดต่อหน่วยบริการไปที่หน่วยบริการที่ต้องการใช้สิทธิ์ครับเช่นโรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลรัฐหรือศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับ3ครับให้คุณกรอกข้อมูลนะครับกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนนะ ตรงนี้นะครับ ตามหน่วยงานที่กำหนดนะครับ4ครับรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลและแจ้งผลการลงทะเบียนนะครับ5ก็ รับบัตรทองนะครับหากข้อมูลถูกต้องจะได้รับบัตรทองทันทีและหรือว่ารอรับทางไปรษณีย์นะครับอันนี้เนี่ยให้คุณสอบถามทางที่ที่คุณไปลงทะเบียนได้เลยบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาบัตรทองเขาเป็นรูปแบบออนไลน์แล้วก็เพียงแค่คุณจำรหัสเข้าระบบไม่ได้ก็เท่านั้นเองนะครับ โอเคจะเป็นไปตามนี้นะ ช่องทางออนไลน์นะครับที่คุณจะสามารถลงทะเบียนได้คือแอปพลิเคชันสปสช.ครับสามารถดาวน์โหลดแอปเลือกเมนูลงทะเบียนสิทธิ์กรอกข้อมูลสแกนลายนิ้วมือนะครับตั้งรหัสเลือกหน่วยบริการ แล้วก็ Line OA สปสช.ครับเพิ่มเพื่อนเลือกเมนูสิทธิ์บัตรทองกรอกข้อมูลสแกนแนบเอกสารเลือกหน่วยบริการนะครับก็ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้โทรสอบถามได้ตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่แอปสปสช.เว็บไซต์สปสช.โทรครับ1330เปลี่ยนหน่วยบริการครับสามารถเปลี่ยนได้ ปีละ4ครั้งนะครับต้องการจะย้ายสิทธิ์ไปโรงพยาบาลอื่นนะครับ ก็4ครั้งนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับโทร1330นะครับ1330โทรไปได้เลยนะในกรณีที่มีคำถามที่เฉพาะเจาะจงแนะนำว่าให้โทรไปสอบถามเขานะครับเอาเดี๋ยวนี้เนี่ยบางคนเขาโทรฟรีให้เอาเบอร์โทรศัพท์ของคนที่โทรฟรีโทรไปจะได้ประหยัดเงินนะโอเคครับ อันนี้สำคัญมากๆครับ อันนี้ครับก็จะเป็นแต่หากต้องการจะย้ายสิทธิ์บัตรทองครับต้องทำอย่างไรนะประชาชนที่มีสิทธิ์อันนี้เพิ่มเติมไปนะแถมให้ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติสามารถย้ายสิทธิ์ได้4ครั้งต่อปีนะครับ สามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลได้2ช่องทางนะครับก็คือ1คือทางแอปสปสช.ดาวน์โหลดได้นะครับลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการได้เลยเลือกเมนูลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการและทำตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ Line Official Account สปสช.เนี่ย S เป็น @ นะครับ NHSO นะครับและเลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการด้วยตนเองนะครับเลือกเมนูนี้ เลือกเปลี่ยนหน่วยบริการตนเองแล้วคุณก็จัดการเปลี่ยนทำตามขั้นตอนในแอปเขาก็จะมีให้ใส่รายละเอียดต่างๆครับ นะก็ตรงนี้นะครับทำตามขั้นตอนได้เลยครับติดต่อด้วยตนเองก็ได้นะครับสามารถทำได้ที่พื้นที่กทมครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติชั้น2อาคาร B ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับหรือถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยให้คุณติดต่อที่ หน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับรปสทสถานโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลรัฐนะครับ ก็สถานีอนามัยตามนั้นโอเคครับ จะสังเกตได้ว่าก็คือแบบนี้เลยครับ นี่คือทั้งหมดเลยที่คุณจะสามารถที่จะเข้าร่วม ลงทะเบียนแบบนี้นะครับเมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับนี่จบครบทุกอย่างแล้วที่สำหรับบัตรทองนะครับ บัตรทองคืออะไรพูดกันหมดแล้วบัตรทองครอบคลุมอะไรบ้างรักษาโรคอะไรได้บ้าง นะครับรักษาโรคอะไรไม่ได้ แล้วก็ ติดต่อหน่วยเพื่อลงทะเบียนนะครับก็บอกไปหมดแล้วเอกสารที่ต้องนำไปนะครับก็บอกไปแล้วนะครับบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอะไรเอาไปด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อทำจบทุกขั้นตอนครับ ก็ ทำได้เลยนะครับก็จะได้บัตรทองมาเลยทันทีนะที่คุณทำเสร็จในวันนั้นเลยแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยให้โทร1330นะครับ แล้วก็เปลี่ยน สถานพยาบาลสถานบริการได้4ครั้งต่อปี นะครับก็ไงก็ลองไป ติดต่อนะครับแล้วทำตามแบบนี้ดูอันนี้เนี่ย ผมเอาข้อมูลที่น่าเชื่อถือแน่นอนนะครับมาจากทางภาครัฐคุณทำตามนี้คุณได้บัตรทองแน่นอนครับยืนยันเลยนี่ข้อมูลสำคัญครับล่าสุดที่ฝากทุกท่านต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมอยากจะรู้ในส่วนไหนเพิ่มเติมของบัตรทองหรือโครงการใดๆเนี่ยพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ครับผมพร้อมที่จะช่วยคุณนะครับ ให้คุณเนี่ยได้บัตรทองกันทุกคนหรือจะเป็นโครงการอื่นนะสามารถดูได้ในคลิป ต่างๆครับของ โครงการต่างๆที่รัฐมีมอบให้นะนอกจากบัตรทองนะหากคุณมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้าน หากคุณมีบุตรเพิ่งแรกเกิดเนี่ยมีโครงการที่รัฐสนับสนุนให้กับคุณภาพชีวิตของคนไทยของคนในครอบครัวของคุณให้ดีขึ้นได้แน่นอนหรือไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือโครงการอะไรก็มีอีกมากมายนะครับก็ติดตามกันไว้หรือไปดูใน playlist ที่พูดถึง คือเงินในโครงการของรัฐนะครับ มีอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้หลังวิดีโอนี้หรือหาโครงการอะไรไม่เจออยากจะรู้เนี่ยพิมพ์ชื่อโครงการนั้นมานะครับเช่นอยากได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุอยากได้เงิน อุดหนุนบุตรเงินสงเคราะห์บุตรหรือจะเป็นเงินเบี้ยความพิการอะไรแบบนี้อยากจะรู้วิธีลงทะเบียนพิมพ์บอกชื่อโครงการมาผมจะได้ส่งวิธีการส่งโครงการนั้นๆไปแล้วคุณก็ไปลงทะเบียนตามนั้นนะครับแล้วก็ได้รับเงินตามแต่ละโครงการรายละเอียดที่กำหนดเลยครับโอเคสำหรับบัตรทองในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับขอบคุณท่านจากหัวใจอีกครั้ง